คืออันนี้เนี่ยทางเพจของบิ๊กเกรียนเขาออกมาโพสต์ว่านักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้น่าสงสารแบบหนังเนี่ยมันคนละม้วนกัน
เออ อืม
แล้วก็แฮชแท็กว่ารอเพจอีกี้ขยี้ข่าวนะคะ
อืมแล้ว
นี่คือบิ๊กเกรียน
ถูกแล้วอีกกี้ก็เอามา repost ทำอะไรต้องมีหลักฐานนี่มั่นใจมากแยกประเด็นเรื่องรักกับเรื่องอาชญากรรมให้ถูก
อืม
เออเมื่อวาน
ที่เราไม่ขึ้นเพจบิ๊กเกรียนกับอีกี้เพราะว่ามันจะ
เออ มีการโพสต์พาดพิงถึงชื่อนักร้องคนหนึ่ง
อ่า
เอออย่างนี้อย่างนี้ฉันก็เลยแบบเออไม่อยากให้คนเขารู้ว่าเป็นใคร
อ่าแต่คุณเต้นนี่คนเขาก็
เออเพราะมันโพสต์พาดพิง อ้าวนี่ พูดก็ไม่ดีเงียบก็ไม่ดีอะไรวะไงไม่เคยไม่ชาติเต้นนี้
เดี๋ยวโดนแซนแบงค์ฟ้องนะแซนแบงค์อาร์
ไม่
เอส นะ
ไม่เกี่ยวกับแซนแบงค์
ไม่เกี่ยวนะ
เออ
เออนะครับอ่ะ
อ่ะมา
อันนั้นคือสองเพจนะเขาโพสต์กันไปคราวนี้คุณเปียของเราก็เลยใช้สัมภเวสีอันนี้ตัวที่เท่าไหร่
เออ อืม ตัวที่สาม
ก็คืออีกี้
ใช่ทางฝั่งทางฝั่งอีกี้อากี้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 คุยกับเขา
อืม
กี้เหมือนประมาณแบบว่าอยากจะเข้าข้างเขาหรืออะไรก็ตามแต่ในกี้ลองพูดทางฝั่งของกี้มาสิ
ขอย้ำอีกที
ทางฝั่งของเขาว่ายังไง
อีกี้ขยี้ข่าวไม่ใช่ข่าวบันเทิงช่องแปด
ถูกต้องถูกต้อง
ขอย้ำนะ
อย่าอย่าคิดว่าเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉันกับมันตีกันอยู่เมื่อวาน
อืม
เออฉันก็เลยบอกว่าตอนนี้ฉันไม่ได้เข้าข้างใครแต่อยากจะเอามาพูดให้ฟังกันทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
เออว่าเป็นยังไงกันบ้างคืออย่างนี้
ครับ
ก็คือฝั่งของนักร้องนักร้องโลกสองใบเนี่ยนางยอมรับแหละ
อืม อืม
เออนางยอมรับว่าใช่
มีจริง
พี่มีโลกสองใบจริง
อืม
มีโลกสองใบจริงแล้วทำไมอ่ะคนเรามันไม่มีสิทธิ์เลือกหรอเขาใช้คำนี้
อืม อ่า
เออคนเรามันไม่มีสิทธิ์เลือกหรอคือพี่บอกกับแฟนไปแล้วว่าแบบคือเหมือนพี่อยากจะบอกว่าเวลาพี่อยู่กับแฟนอ่ะเขาไม่สามารถให้ความสุขพี่ได้
อ่า
พี่ก็มีสิทธิ์เลือกสิ
อืม
เออนางเป็นประมาณนี้แล้วนางก็ได้มีการคุยกันแล้ว
อืม อืม
เคยบอกแฟนแล้วว่าเธอต่อไปนี้ฉันอาจจะเปิดใจให้กับอีกคนนึงนะ
อุ้ย
เออมีการคุยกัน
อันนี้คุยบอกกับแฟนตรงๆเลยเหรอ
ใช่แต่อาจจะเป็นการที่แบบว่าเคลียร์ไม่ได้ลงตัวหมายถึงว่านักร้องก็จะพยายามจะชัดเจนแหละ
อืม
เออแต่คราวนี้มันดันแบบเกิดเรื่องก่อนแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคราวนี้ตอนที่แล้วเขาก็บอกว่าการที่คู่กรณีเอาออกมาพูดแบบนั้นนะมันหนังคนละม้วนนะแม่
อ่า อ้าว
เออมันหนัง
หนังคนละม้วนหมายความว่าที่พูดเนี่ยมันไม่จริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ถูกทำไมให้ข่าวทำไมทำข่าวให้ร้ายกันขนาดนี้อ่ะนางว่าอย่างนี้แล้วนางก็บอกว่าคนที่เอาเรื่องนี้มาแฉนางหมายถึงกิ๊กอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาเป็นอาชญากรรมนะ
อุ้ย นี่เรื่องคนละเรื่องอะนะ
คนละเรื่องกับโลกสองใบแล้วนะคนละเรื่องกับโลกสองใบแล้วนะเออคนละเรื่องกับโลกสองใบแล้วนะและนางก็บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่
เรื่องใหญ่อะนะอันเนี้ย อ่า อืม
เรามาฟังฝั่งนักร้องกันนะ
อ่า
ในสิ่งที่เขาคิดอ่ะเขาโดนอะไรบ้าง
ฝั่งนักร้องเขาบอกว่าเขาโดนอะไรบ้าง
ใช่ ฝั่งนักร้องบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีหลายคดี
อืม
ที่นางที่นางได้แจ้งความและฟ้องร้อง
อ่า
ผู้ชายมีขโมยทรัพย์สินมากมายเลยกล้องเกือบสี่แสนก็ขโมยไป
หู
เออแล้วยังมาทำร้ายทีมงานตีผู้จัดการอะไรของนางอีก
อ้าว
เออ
อันนี้ทำลายร่างกาย
ใช่
อ่า
แล้วก็มีอีกเหมือนประมาณแบบว่าไม่ยอมให้ตำรวจไปตรวจฉี่หาสารเสพติดอีกอันนี้ทางฝั่งนักร้องที่พูดนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งฟัง
อืม อ่า
ฟังไว้ก่อน
อันนี้ฟังข้อมูลจากทางนักร้องอย่าเพิ่งไปคิดตัดสินว่ามันคือเรื่องจริง
เออ เออ อืม
ฟังไปก่อน
เพราะเดี๋ยวเราจะมีอีกฝั่งหนึ่งมา
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วแถวแถมคู่กรณียังไลฟ์สดด่าผู้จัดการทีม sound check แล้วก็นักร้องแล้วก็ด่านักร้องด้วย
ไลฟ์สดด่าด้วย
เออไลฟ์สดด่าด้วย
อืม
นักร้องก็มั่นใจว่าตัวเองอ่ะมีหลักฐานทุกอย่างโชคดีอ่ะเขาจะมีช่วงที่เขาฟุดฟัดฟุดฟัดงึดงัดกันอ่ะ
อืม อืม
มันมีการแย่งโทรศัพท์กัน
อ่า
มีการแย่งโทรศัพท์กันเครื่องหนึ่งซึ่งนักร้องบอกว่าหลักฐานทุกอย่างมันมีอยู่ในโทรศัพท์
อื
เออนั่นแหละโชคดีที่แย่งโทรศัพท์กลับมาได้
ม อืม
เพราะในนั้นมีอะไรหลายๆเต็มไปหมดซึ่งข้อความที่นักร้องไปเห็นน่ะคือเขาบอกว่าแฟนผู้หญิงของคู่กรณีอ่ะ
อืม
อ้าวคู่กรณีก็เหมือนมีแฟนนะ
คู่กรณีมีแฟนแล้วเหรอ
งงไหมเอองงไหมเขาใช้คำว่าแฟนผู้หญิงของคู่กรณีพิมพ์มาบอกคู่กรณีว่า
อ่า อ่า อืม
กอบโกยให้ได้เยอะๆนะจากคนนี้
อุ้ย
นั่นแหละ
หมายความว่าผู้ชายมีแฟนอยู่แล้วที่เป็นกิ๊กเนี่ยนะ
อืม อืม เออ
มีแฟนอยู่แล้วแล้วผู้หญิงเนี่ยบอกกับกิ๊กเนี่ยว่ากอบโกยทางฝั่งนั้นมาเยอะ
เออ ใช่อันนั้นแหละทำให้นักร้องรู้สึกเหมือนประมาณแบบไม่โอเคเลย
ๆอื
เออนั่นแหละในโทรศัพท์เครื่องนั้นน่าจะมีหลักฐานอะไรที่มันแบบมากกว่านี้อีก
ม อืม
เออที่สำหรับคู่กรณีนะแล้วคราวนี้เหมือนทางฝั่งนักร้องอ่ะตอนนี้เขากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่อาจจะฟ้องกลับถ้ามีการทำลายชื่อเสียง
อืม อืม
อืมอะไรประมาณนั้น
สมมุติว่าทำให้นักร้องคนนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยฟ้องกลับ
ถูก ถูก
เออ
ถูกอันนี้แยกนะระหว่างเรื่องโลกสองใบนางยอมรับไปแล้วว่านางผิดจริงนางนางมีจริงเพราะว่านางบอกว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือก
อืม อืม อืม
เออแต่พอมาเรื่องนี้สิ่งที่นางก่อก็คือการก่ออาชญากรรม
อืม
ซึ่งพอเกิดเรื่องได้มีแจ้งความกิ๊กไปทั้งหมดมีคดีลักทรัพย์
หนึ่ง
ทำร้ายร่างกาย
สอง
ข่มขู่จะปิดรีสอร์ท
สาม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคดีบุกรุก
สี่
เอออันนี้ทางฝั่งนักร้องนะที่แจ้งที่แจ้งไปนะ
เอ๊ะ นักร้องมีรีสอร์ทด้วย
หลุดเหรอไม่ไม่หลุดหรอกเขาก็มีกันเยอะแยะแล้วรีสอร์ทอ่ะ
ก็ก็ก็รู้แต่ว่าก็ผมก็อ๋อเอานักร้องมีรีสอร์ทด้วยนี่นา
เออนักร้องมีรีสอร์ทด้วยใช่นั่นแหละ
อ่า อันนี้คือทางฝั่งของนักร้อง
ใช่ที่จะดำเนินคดีที่ที่ฟ้องที่ฟ้องเออไปเขาเรียกอะไรไปแจ้งตำรวจเพื่อจะดำเนินคดีเอาใหม่หนึ่งคดีลักทรัพย์
อืม หนึ่ง
สองทำร้ายร่างกายสามคดีที่เขาข่มขู่จะปิดรีสอร์ทของนักร้องอีกและสี่คดีบุกรุก
อ่า อ่า
เออ
นะฮะ
เออ
สี่คดีอันนี้คือฝั่งของนักร้อง
ใช่
คราวนี้เรามาฟังทางฝั่งของผู้ชายบ้าง
ทางฝั่งผู้ชายทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปดก็คืออีเปีย
อืม อืม
อันนี้เป็นสัมภเวสีตัวเดียวเลย
ครับ
ที่อ่ะยอมก็ได้ยอมคุย
เรียกตัวเองว่าอีแล้ว
ยอม อีเปียนะ
อีเปียแล้วนะ เอาตัวเข้าไปแลกแล้วนะ
ไม่อะไรที่มันแบบเป็นเรื่องการแลกให้เรียกอีเปีย
อืม
เออแต่ถ้าเหมือนประมาณแบบอะไรที่เรามาคุยกันเหมือนแบบพิธีกรอย่างเงี้ยให้เรียกคุณเปีย
คุณเปียหรือคุณป้าข้างบ้าน
เออ คุณป้าข้างบ้าน
อ่าคราวนี้คุณเปียอ่ะอีเปียของเราเนี่ย
อ่ะ เออ
ก็ได้ไปคุยกับผู้ชายคนนี้
ใช่ไปคุยกับคู่กรณีของนักร้อง
เฮ้ยคุณไปคุยได้ไงอ่ะอีเปีย
ไม่บอก
ไม่ไปบอก
แม่อันนี้หนูหนูแค่แม่มี
เออ
นี่บอกนักร้องก่อนนะบอกว่าแม่มีฝั่งมีหนูพูดหลักฐานทางของแม่ไปแล้วฝั่งของแม่ไปแล้วนะ
อืม อืม อืม
ต่อไปหนูขอพูดทางของคู่กรณีของแม่บ้างเขาจะออกมาโต้ทุกอย่างอะ
อ่า อ่าเพื่อความเท่าเทียมกัน
เพื่อความเท่าเทียมกันแต่เราจะไม่เข้าข้างใครเพราะฉันมีการสอนสอนกิ๊กของนักร้องไปด้วย
อ่าโอเค โอเค
เออเขาก็เลยเหมือนประมาณแบบว่า เออเขาบอกว่าโดนโดนแจ้งจับจริงเรื่องคดีลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายโดนจริงครับเรื่องข่มขู่อะไรอย่างเงี้ยเขาแจ้งจับผมจริงครับแต่ผมไม่ได้ทำเลย
อืม อืม อ่า อืม อ้าวไม่ทำแล้วไปแจ้งได้ไง
ผมไม่เคยลักทรัพย์ผมไม่เคยทำร้ายร่างกายแล้วทางนั้นน่ะก็มีไม่มีหลักฐานตอนไปสถานีตำรวจตำรวจก็ปัดตกไปแล้วไงครับเพราะตำรวจบอกว่าเออถ้าอยากจะแจ้งความเขาเอาหลักฐานมา
อืม สรุปคือไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานตำรวจปัดตกไม่สั่งฟ้องไปแล้วครับ
อ่าก็คือผู้ชายบอกโดนฟ้องจริงแต่ปัดตกไปแล้ว
เออ ใช่ ใช่ตำรวจปัดตกเพราะว่าตำรวจหาหลักฐานไม่ได้
เอา
ก็คือเหมือนประมาณว่าเขาก็ให้เหมือนประมาณถ้าสมมติแบบคุณจะแจ้งผมอะ
อืม
เออถ้าคุณจะแจ้งคนเนี้ยคุณไปเอาหลักฐานมาถ้าสมมติทำร้ายร่างกายเอาภาพทำร้ายร่างกายหรือหรือการที่หรือการที่สมมติเราโดนทำร้ายร่างกายใช่ป่ะเราจะต้องรีบถ้าเราคิดจะแจ้งความเราจะต้องไปหาหมอก่อนเลยไปโรงพยาบาลก่อนเลย
แปลหลักฐานมา อ่า ลักทรัพย์ อืม อืม อ่า
เพื่อที่จะไปตรวจเช็คให้หมอเออใบรับรองแพทย์ว่าเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นหรืออะไรใดๆ
ใบรับรองแพทย์ อืม
ไม่มีก็คือนักร้องไม่รู้ว่าจะเก็บไว้หรือไม่เก็บไว้หรืออะไรก็ตามแต่มันก็เรื่องของเขาสองคนฉันไม่รู้
อืม อ่า
อ่ะแล้วเรื่องคดีลักทรัพย์
ครับ
คือถ้าคิดจะขโมยอ่ะหรือหรือจะเอากล้องเอาไปหรือจะเอากล้องจริงๆเอาไปตั้งนานแล้วตอนนั้นอยู่ด้วยกันดีอยู่เลย
อืม อืม
เออผมไม่เคยเลย
อืม
ตั้งแต่แรกๆที่อยู่กันมาผมไม่เคยหยิบจับของนักร้องเลย
อืม
เออแม้แต่ห้องเขาอะผมยังไม่ค่อยกล้าขึ้นไปเลย
อ
พอืได้ออกมาพอทะเลาะกันอะแล้วออกมาผมมาแต่ตัวมาแต่ตัวจริงๆแม้แต่คือมาแต่ตัวกับโทรศัพท์ดีกว่าเพราะโทรศัพท์อะนักนักร้องบอกว่ามีหลักฐาน
ม อืม เหรอ อืม
ผู้ชายก็บอกว่าผมก็มีหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์นี่แหละผมถึงไม่อยากให้
อืม อื
เออนั่นแหละผมออกมาแต่ตัวขนาดของใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาออกมา
ม อืม อ๋อเหรอ
เออ
อันนี้ที่ออกมาจากบ้านที่อยู่ด้วยกันนะ
อืมอืม
ออกมาแต่ตัวเลย
ใช่ใช่
ก็เลยยืนยันว่าเรื่องลักทรัพย์เนี่ยผมไม่ได้ลักทรัพย์
ผมไม่ได้ลักทรัพย์
อ่า
เออ
อ่ะคราวนี้เรื่องทำลายร่างกายล่ะ
เรื่องทำร้ายร่างกายก็ไม่เคยนะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้อะถ้าแบบถ้าได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ตอนนั้นน่ะทำไมไม่แจ้งความผมตั้งแต่ตอนนั้นเพิ่งจะเหมือนประมาณว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วก็เพิ่งจะมานึกได้เหรอว่าจะทำร้ายร่างกายแม้แต่แบบแตะผลักอะไรขนาดนี้ผมยังเลย
อืม อ่า
เออผมยังไม่เคยเลยแต่
อันนี้ฝ่ายชายบอก
ใช่แต่มักจะเป็นนางเองอะนางเองอะที่โดนเพราะอะไรรู้ป่ะเหมือนประมาณแบบว่าวันนั้นที่มีการยื้อแย่งโทรศัพท์กันอะ
อืม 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 อืม
มีการยื้อแย่งโทรศัพท์กันปุ๊บ มันแล้วเขากันเขาอยู่กันเป็นกลุ่มอ่ะแล้วนางอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม อืม
แล้วฮีอยู่คนเดียวอ่ะผู้ชายอยู่คนเดียวใช่ไหม
อ่า ครับ
แล้วนางก็เหมือนประมาณว่าเขาคนนั้นเขาก็เดินไปเดินมา นางเล่าเยอะนะแต่ฉันสรุปให้
อืม อืม
ไปไปมามาใครไม่รู้มาเดินมาข้างหลังผมแล้วทุบผมลงปึ๊ก
อุ้ย ทุบข้างหลังผู้ชายเนี่ยนะ
ใช่
เออ
เออ แล้วก็มีคนมาล็อกตัวผมไว้ แล้วก็มีไปการไปแจ้งความ พอตำรวจมาถึงเขาก็แจ้งบุกรุกผมอีก
อืม อืม
เออ นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าที่ไม่ให้โทรศัพท์นั่นน่ะ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ผมมีอยู่ไง
อืม
แล้วเรื่องไลฟ์สดที่คุณบอกว่าผมไลฟ์สดเหมือนจะประจานคุณน่ะ
อ่ะ ไลฟ์สดด่าผู้จัดการด่านักร้องอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
อืม เออเขาบอกว่าก็ทางนักร้องอ่ะ จะให้ผู้จัดการมาเอาโทรศัพท์ผม แล้วพวกเขาก็เยอะ
อืม อืม
เขาก็แค่เหมือนประมาณแบบว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่โอเค
อืม อืม
กูจะทำยังไงดีวะ
อืม
ก็ทำการไลฟ์สดแต่เป็นการไลฟ์สดส่วนตัวที่มันไม่ได้เผยแพร่
อื
ไลฟ์ไลฟ์เหมือนแบบเหมือนเก็บเป็นหลักฐานไว้ดูเองอ่ะ
ม โอเค เข้าใจแต่ที่คุณพูดพอเหตุการณ์เหมือนจะไม่ค่อยดีก็เลยหยิบกล้องมาไลฟ์สดแต่ไม่ได้ออกสู่สาธารณะ
เออ อืม เออ ไม่ได้ออกสู่สาธารณะ
เพื่อเอาเป็นหลักฐานไว้ถ้าวันหนึ่งมีอะไรฉันจะเอาอันเนี้ยเป็นหลักฐาน
เออ ว่าฉันโดนลุมแล้วฉันจะโดนทำร้ายนะ
อืม
อะไรประมาณนั้นเออ
อืม อ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วคราวนี้ตอนที่วันที่เขาแย่งโทรศัพท์กันแล้วที่มีเรื่องกันอ่ะ
โอเค อืม
คือเขาเล่าให้ฟังว่าตำรวจอ่ะ ชวน เอ้ย นักร้องอ่ะ ชวนตำรวจเขาไปในห้องกระจก แล้วก็คุยกัน
อืม
แล้วไม่รู้คุยอะไรกันนางบอก เอ้ยฮีบอกฮีไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่ได้ยินหรอกเพราะโดนล็อกตัวไว้แบบโดนล็อกตัวไว้อ่ะเออไม่ให้ไปไหนแล้วคราวเนี้ยเขาก็ผู้เออผู้หญิงอ่ะก็คือนักร้องบอกว่าต้องการแค่โทรศัพท์อ่ะ
อืม เออ
เออต้องการแค่โทรศัพท์แล้วคนนั้นเขาก็ไม่ยอมไงต่างคนต่างคิดว่าหลักฐานมันอยู่ในโทรศัพท์อ่ะเขาก็ไม่มีทางยอมกันอยู่แล้ว
อืม อืม
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอางี้ คุณคุณคู่กรณีครับ ไปสอนอกับผมก่อน
อ่า
เออ ไปสอนอกับผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมคุยผมนู่นนี่นั่นให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผม
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ให้
อืม
ห้าสี่สามสองไปถึงนู่นได้แค่ซิม
เป็นไง ไม่ได้เครื่องโทรศัพท์
ไม่ได้เครื่องโทรศัพท์ได้แค่ซิมมา
แต่เอาซิมไป
เออ
อ่า
นางก็เอฮีก็เลยงงคู่กรณีก็เลยงงว่าอ้าวไหนโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ
อืม
เออไปไปมาอ่ะตำรวจก็เข้าข้างทางนู้นเอาไปให้นู่นอีกแล้วเหรออะไรในในแบบในสิ่งที่เขาคิด
อื ม สิ่งที่เขาคิดแล้วโดนอะไรอีกพอไปที่สอนอ
แล้วคราวนี้ ตำรวจดันให้ตรวจฉี่ ตรวจหาสารเสพติด อันนี้ที่นักร้องบอกไงว่าเนี่ยให้ไปตรวจสารเสพติดก็ขัดขืนไม่ยอมตรวจอ่ะเดี๋ยวทางฝั่งเขาจะชี้แจง
อืม อืม อ่า
ผม โดนให้ตรวจฉี่ครับผมก็โอเคแป๊บหนึ่งครับผมขอรอแม่ผมก่อน
อืม อืม
เออพอแม่มาปุ๊บแม่รู้เรื่องปุ๊บแม่ไม่ให้ตรวจ
อืม เพราะอะไร
ไม่ให้ตรวจเพราะรู้สึกเหมือนประมาณแบบว่าไม่มีความเชื่อใจ
อืม
เออไปไปมาบอกจะให้โทรศัพท์ไปไปมาคุณเอาซิมมาให้
อ่า
เออไม่มีความเชื่อใจกลัวไม่ได้รับความยุติธรรมเอางี้
อืม
ไม่ใช่ลูกชายฉันหรือผมจะไม่ตรวจนะคะไม่ใช่ว่าผมจะไม่ตรวจนะครับผมจะตรวจครับ
อืม
แต่ขอไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ไหม
อ๋อ อ
เข้าใจปะ
ตรวจได้แต่ไม่ตรวจไม่ให้ตำรวจตรวจที่สอนอ
ไม่ไม่ใช่
ไปตรวจโรงพยาบาลเลย
ถูกถูก
และสรุปเขาก็ไปตรวจ
แบบนั้นได้ไหมล่ะคือก็ไม่มีใครยอมไงไม่มีใครยอมใครไง
เออ อ๋อ เออ
เอออะไรประมาณนั้นคือเขาบอกว่าผมรู้สึกผมไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะแจ้งบุกรุกเสร็จ
โอเคโอเคโอเคอืม อืม
พอไม่ไอ้นี้ก็มาแจ้งลักทรัพย์ผม
อืม
สุดท้ายเอาผิดลักทรัพย์ไม่ได้ก็มาแจ้งทำลายร่างกายแต่ดันไม่มีหลักฐานใดๆเลยอะครับ
อื ม
อันนี้ทางฝั่งของเขานะทางฝั่งของคู่กรณีนะ
อ่ะฝั่งผู้ชายพูดนะ
เออ
ก็คือเหมือนแจ้งความเรื่องนี้อ่ะไม่ได้ไม่มีหลักฐานไปแจ้งอีกเรื่องนึง
อืม อืมอืม เออ
ก็ไม่ได้อีกก็เหมือนเหมือนมันหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนั่นแหละ
อืม
สรุปตำรวจก็ส่งเป็นสำนวนคดีบุกรุกแทนเพราะว่าอันเนี้ยตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรสรุปสรุปสำนวนคดีเรียบร้อยแล้วรอฟังคำสั่งอัยการเท่านั้นเอง
อืม อืม
เออว่าอัยการตรวจหลักฐานทุกอย่างแล้วจะรับฟ้องไหมถ้ารับฟ้องก็ไปขึ้นศาล
อืม เออ
อืม
แล้วแล้วทำไมเขาแบบไม่ไกล่เกลี่ยให้มันเสร็จเรียบร้อยอะไรกันไปเขาได้ไกล่เกลี่ยกันไหม
ตอนแรกอะตำรวจกับเขาก็พูดแหละตำรวจก็พูดว่าเออมาไกล่เกลี่ยกันเฮ้อนู่นนี่นั่นเรื่องมันจะได้จบแต่จริงๆ
อืม อืม
เออคดีบุกรุกเหมือนประมาณแบบเหมือนยอมความไม่ได้อะไรสักอย่างมั้งแต่ไอเรื่อง
อืม
เรื่องอื่นๆอะนักร้องเคยบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อมาแล้วอยากจะไกล่เกลี่ยด้วย
อืม
เออพอติดต่อมาแล้วอยากจะไกล่เกลี่ยด้วยสุดท้ายก็ไม่ติดต่อมาตำรวจก็เลยต้องดำเนินการอะดำเนินการตามขั้นตอนตามขั้นตอนจนเนี้ยตอนนี้ก็คือส่งอัยการน่าจะส่งอัยการเร็วๆนี้เห็นเห็นทางผู้ชายบอกนะ
อืม ครับ อืม อืม
อืมนั่นแหละ
สรุปคือตอนนี้เรื่องที่อยู่ที่ตำรวจคือเรื่องเดียวคือเรื่องบุกรุกใช่ไหม
บุกรุกบุกรุกเพราะเพราะคดีลักทรัพย์ทำลายร่างกายไม่มีหลักฐานไงข่มขู่อะไรเงี้ยปัดตกไปหมดแล้ว
อืม อืม
เออเออ
แล้วคราวนี้ผมอยากจะรู้ว่าเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยที่ออกมาให้ข่าวหรือมาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแค้นเหรอเขาอยากจะมาแฉนักร้องเหรอ
อืม เขาเขาอันนี้เขารู้สึกเหมือนเขาตัวคนเดียวเพราะเขาเป็นแค่สตันท์แมนและตัวประกอบ
อืม อุ๊ย หลุดอีกแล้วนะคุณเปีย ผมคุณเพิ่งโพสต์ Facebook ส่วนตัวเนี่ยว่าพักเรื่องหมายศาลนะคุณอย่าไป อ่ะผมขอนะ
เออ
ชื่อ อาชีพ
เออชื่อชื่อ
อะไรที่ผลงานเด่นชัดคุณอย่านะ
เออก็เมื่อเมื่อฉันก็เห็นหน้า
อืม ไม่ไปเลยนะผมจะเรียกพี่บ๊อบเข้ามาแล้วนะ
แล้ว แล้วฉันก็เห็นหน้าผู้ชายแล้วไงเข้าใจปะ แล้วฉันก็เห็นหน้าผู้ชายแล้ว เออก็ก็
เป็นสตัน
หน้าคล้ายๆแกเลยแบบมีเทสๆแกเลยทำให้แกเลย เออนั่นแหละ
สตันอะไรวะใส่แว่นดำ
ก็เป็นเป็นสตันแมน เป็นตัวประกอบเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรใดๆแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจออกมาแฉแต่อยากให้คนอ่ะช่วยกันเรื่องคดีเพราะผมงงว่าทำไมถึงโดนบุกรุกล่ะทั้งๆที่แบบว่า
อืม อืม
นางเออฮีก็จะเหมือนประมาณแบบว่าก็คุณให้ผมไปอยู่บ้านหลังนั้นเองไปไปมาไม่พอใจคุณไม่ได้ดั่งใจคุณทะเลาะกันคุณแจ้งบุกรุกได้ยังไง
อืม เออ
เขาจะบอก
เข้าใจอันเนี้ยผมก็งงอยู่ในเมื่อเต็มใจอยู่ด้วยกัน
เออ อืม เออ
แล้ววันหนึ่งมามาแจ้งว่าบุกรุกเนี่ย
อืม ใช่
เอออันนี้ก็น่าคิดนะ
ใช่ใช่นั่นแหละแล้วเขาก็อย่างที่บอกไงเขาบอกว่าเขาเป็นแค่
อืม
extra stuntman อ่ะกลัวไม่มีเงินประกันตัว
อืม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 
คือ นางเขานางบอกว่าเอ้ผู้ชายอ่ะพยายามบอกว่าผมเป็นคนรายได้น้อย ตาสีตาสาคนทั่วไปแหละถ้าถ้าแกไม่มีฉันนะแกก็จะไม่รู้ว่าการโดนคดีมันเป็นเรื่องที่แบบเออเป็นเรื่องปกติที่แบบเราสามารถ
อืม อืมอืมอืมโอเค
เออถ้าเรา เออแต่สำหรับคนอื่นอ่ะที่เขาไม่เคยเขาก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่ในที่นี้ก็คือ
เสียเงิน
กลัวไม่มีเงินประกันตัวกลัวไม่มีเงินจ้างทนายเพราะไม่รู้ว่าค่าประกันตัวจะต้องเท่าไหร่แต่ฉันบอกว่าประกันตัวแต่ถ้าเราไปชนะเราก็จะได้คืน
อืม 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 อืม
ก็บอกเขาไปแล้วทนายก็คือหาทนายรัฐเอาก็ได้
อืม อืม
เอออะไรประมาณนั้นแล้วฉันก็เลยกะว่าเรื่องแล้วเรื่องเป็นคดีบุกรุก
อืม อืม
ถ้ามันถ้าคุณมีหลักฐานอะยังไงมันยังยังไงก็ไปสู้กันในนู้นดีกว่าอะไรประมาณนี้นั่นแหละเขาก็เลยเหมือนประมาณแบบว่านั่นแหละเพราะเขาเพราะเขาคิดว่าเขาไม่มีเงินประกันเขาไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้เพราะว่าอีกคนนึงเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อืม ครับ อืม อืม
เขาก็เลยกะเหมือนประมาณแบบว่าแค่มาพูดให้ทุกคนช่วยเรื่องคดีผมหน่อยครับ
ครับ
อย่างที่ฉันบอกตาสีตาสาเขากลัวไงกลัวเรื่องคดีเป็นที่สุด
อ๋อ อืม อืม
คือตั้งแต่แล้วตั้งแต่เป็นข่าวอะแทนที่จะนักร้องจะติดต่อมาพูดคุยอะไรกันบ้างเพื่อแบบคนเคยรักมาเคยขี่อ่ะอ้าวเมื่อคนเคยรักมาเคยขี่วะ
อืม บัวเคยค้า ม้าเคยขี่
<laughs> เออทำไมแบบตั้งแต่นั้นทำไมตั้งแต่เป็นข่าวนักร้องก็ไม่ติดต่ออะไรใดๆมาเลยไง
อ่า
อืม
โอเคอันนี้คือเหตุผลของเขา
นั่นแหละ ใช่คือเหตุผลของเขาเขาไม่ได้อยากออกมาแฉตัวเองหรอกว่าผมเป็นโรคใบที่สองของผู้หญิงคนนั้นไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องนั้นแต่อยากจะออกมาขอความเป็นธรรมว่า
ที่เขาออกมาพูด อืม
คนเคยแบบรักกันเคยแคร์กันน่ะ
อืม
เออมาแจ้งความบุกรุกทำไมคุณเออลักทรัพย์ไม่ได้เออลักทรัพย์โดนปัดตกทำร้ายร่างกายโดนปัดตกข่มขู่โดนปัดตกอ่ะสุดท้ายผมโดนบุกรุกอีกอยู่ดี
อืม อืม อืม
เออนั่นแหละ
ก็คือต้องโดนสักคดีอยู่ดี
ต้องโดนสักคดีอยู่ดีทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น
อืม
อืมฉันก็เลยเหมือนประมาณแบบว่าถามเขาไปว่า ถามว่าอยากฝากอะไรถึงถึงนักร้องไหม
อืม
เออทางฝั่งผู้ชายก็บอกว่า อยากฝากบอกว่าไม่อยากไม่อยากตอบโต้อะไรใดๆแล้วอ่ะนะตอนเนี้ย
อืม
เอออยากให้มานั่งคุยแล้วก็มาไกล่เกลี่ยกันแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่นักร้องทำอ่ะคือนักร้องอ่ะรู้ดีที่สุดพูดอะไรไว้บ้างคนอื่นเขาไม่มารับรู้หรอก
อืม
เออแล้วก็เรื่องที่พยายามแจ้งแจ้งข้อหามาไม่ว่าอะไรต่างๆอ่ะคือคนเคยแบบเราเคยรักกันอ่ะจิตใจทำด้วยอะไร
อืม
เออจิตใจทำด้วยอะไรมันมันไม่สมควรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็บอกเออฮีก็บอกว่าฮีก็มีพยานเป็นของตัวเองเหมือนกัน
อืม อื
เอออะไรประมาณนั้นคือแล้วนางแล้วฮีก็ฝากบอกมาอีกว่า
ม
ถ้าผมคิดจะทำลายชื่อเสียงนะผมส่งภาพต่างๆไปทำแบบที่เรามีให้กันที่เรามีกันอะ
อืม
ไปให้สื่ออื่นๆให้กับเพจนู้นเพจนี้เล่นไปแล้วแต่ผืมไม่ทำ
อ ม อืม
เออผมเลือกที่จะไม่ทำแล้วตอนเนี้ยก็คือขอร้องแหละเอาหลักฐานมาสู้กันแล้วก็อยากจบแบบสวยๆครับ
อืมอ่า
เอออะไรประมาณนั้น
อันนี้คือเหตุผลจากทางฝั่งผู้ชาย
เออเออทางฝั่งผู้ชายก็คือแล้วคราวนี้ฉันก็เลยฉันก็เลยสอนไปสอนเขาไปเหมือนประมาณแบบว่าเอาอย่างนี้
นะฮะ
ถ้าคุณเอ็นอ่ะอ้าวผมจะดูดซื่อเขาอีกนะ กูจะหลุดชื่อคู่กรณีนักร้องกูอีกแล้ว ถ้าคุณบีอ่ะเอาตัวบีแล้วกัน
อืม
เออถ้าคุณบีอ่ะมั่นใจว่าตัวเองมีหลักฐาน
อืม
ไม่ต้องกลัวเงินประกันนั้นน่ะคุณบีไปหามาเถอะ
อืม อืม
เออไปหามาแล้วยังไงถ้าคุณชนะคุณยังไงคุณก็ได้คืน
อืม
คือตอนนี้อย่าให้สังคมตัดสินคนเคยรักกันอย่าเอาแบบอย่าเอาอย่าตอนตอนรักก็รักตอนโกรธอย่าเอามาแฉกันอย่าเอานู่นนี่นั่นมาไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่
เออ เนี่ยคนเราชอบเป็นอย่างนี้นะ
อย่าทำร้ายกันด้วยแบบนี้
อืม
ไปขึ้นศาลสังคมตัดสินไม่ได้คุณตัดสินไม่ได้เราสองคนตัดสินพวกคุณสองคนไม่ได้ที่ฉันบอกว่าฉันจะไม่เข้าข้างนักร้องหรือไม่เข้าข้างคู่กรณีทั้งนั้น
อืม ถูกต้อง อืม
ฉันก็เลยบอกไปขึ้นศาลเลย
อืม
คุณยอมฮึบใจเดียวไปขึ้นศาลแล้วเดี๋ยวคุณชนะคุณชนะคุณจะได้รู้สึกเหมือนประมาณแบบว่าเฮ้ย
อืม
คุณอย่าไปกลัวว่านักร้องเขาจะมีเส้นมีสายอะไรใดๆคุณต้องเชื่อเคารพก่อนถ้าคุณมีหลักฐานจริงยังไงเขาก็ช่วยเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนเคยรัก
อืม ถูกต้อง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ถูกต้อง นะฮะแล้วก็ว่ากันไปตามถูกตามผิด
ถูกถูกยิ่งออกมาแฉแบบนี้มันยิ่งพังกันทั้งคู่เพราะว่าตอนนี้จากเรื่องโลกสองใบมันแปลเปลี่ยนเป็นเรื่องอาชญากรรมอะไรแล้วก็ไม่รู้งงไปหมดแล้ว
นะครับ อืม ถูกต้องตอนนี้เรื่องมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
เออ เออมันเปลี่ยนไปแล้ว
จากที่มาบอกกันนะฮะ
อืม
ก็ขอย้ำว่าไม่ได้เข้าข้างฝั่งใด
ไม่เข้าข้างไม่เข้าข้างเพราะว่าฝั่งแม่ฉันก็พูดแล้ว
แค่เพียงแต่ว่า นำเสนอทั้งสองฝั่งเพื่อความเท่าเทียมกัน
อืม เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนะทางฝั่งแม่ก็มีหลักฐานของแม่แม่ก็เอามาสู้
นะครับอืม อืม
เพราะฉันให้อีกี้บอกว่าเนี่ยแม่หนูส่งอีกี้ไปขอหลักฐานจากแม่อยู่ถ้าแม่มีหลักฐานเอามาสู้กับเขาเพราะเขาอะในสิ่งที่เขามีอะ
อืม
เขาจะส่งให้หนูเหมือนกันแต่หนูบอกไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ยุ่งไม่ยุ่งเรื่องนี้คุณไปเอาเอาหลักฐานเหล่านี้ไปสู้กันในชั้นศาลเองเลย
อืม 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 อ่า
เออเห็นปะ
โอเคนี่คุณทำถูกแล้ว
จากนักร้องโลกสองใบเริ่มเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เริ่มเป็นแบบเออปักปำกันหรือหรืออะไรหรือทำร้ายกันไปแล้วก็ไม่รู้ว่างงมาก
อาชญากรรม อืม นั่นน่ะสินะครับ
เออ นะ
งงไปเลยอ้าวใครติดตามเรื่องนี้อยู่ก็เดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวรอดูข่าวบันเทิงช่องแปด
อืม เออ เออ